วันนี้วันที่19มิถุนายน2566สวัสดีค่ะ FC ของพ่อกับแม่ตอนนี้พ่อกับแม่กินข้าวเย็นอยู่นะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สัสดีค่ะนี่คือการไลฟ์สดครั้งที่แปดนะคะพ่ออิ่มหรือยังเนี้ยโอโ้กินเร็วมากคุณพ่อกินเร็วมากค่ะ สวัสดีค่คะุณมและอาจเป็นัาของการเจ็บป่ยวิธีที่มีประสิทธิภาพใดิแกลยาอมทารกใปากและลคอดิแกลประกอบด้วที่ช่วยทาเชรกเพื่อบรรอการเจ็บคอใช้ดิแกลมมาดูใกล,ล้ๆ ว่ามีกับข้าวอะไรบ้างแม่จ๋ามีกับข้าวอะไรบ้างจ๊ะมีปลาดุกมีปลาดุกย่างทอดมันต้มเจ๋ไนไขตุ้นของพ่อกินไปเดียวยพ่ออิ่แล้ว <laughs> กินข้าวหมดจานเลยฮะพ่ออ,อยากกินมะม่วงอยามะม่วงเหรอมันมีนิ่งปักทองแต่ยังไม่สูกไหนไอ,อชืจังเดียดเออคนเก่งที่หนึ่งที่หนึ่งเ,งเอ,อ้เก่งจงเลยชนะที่หนึ่งอีกแล้วกินข้าวหมดชามเลยดูดูด

สวัสดีค่ะผู้ชมเอมซี MC ของพ่อกับแม่สวัสดีค่ะเอามะม่วงไหม เราไมอแตรันไม่ไ hmm. ด so ้เลยตำรวจขาไ่้อาตวไมมาตดหล้วอยจงะออกมาจากพกมันพวกมันต้องมี้อกแ่หสิับถ้าเราล้อแล้วพี่โจไปจับมาสอบปกำไมด้หรกพาผมยืนยันนะครับพมัเนยที่เป็นคนช่วมันทอย่างนั้นไม่ได้เียตนวต้องทาตามขั้นตอนและกฎหมาย 努力一下，可能有点。 他们。 วิ่ใช่บรสเซอรเราเพราะทําม้อแบบองนอเลยเพราะเราคู่ครมขี่ผึ้งตกกรบกทั่งหองจะออกไม่เลารแยกในสะลาไมะเปนีีหญิงนี่จะเนสีกับไม่ะากับสับิึแม่ช่วยไมจัดสิ่งสกปรกที่สอกคำรู้สึกผิวใสทันทีการแยกในสะลาไม่กะเปนสีการแยกธรรมชาติในแบบคุณไอศรีมเนื้อเรื่องหมดทแท้แทอเรนีอันชานที่เยอะที่สุดเพราะทำิสศษสหนับสมาชิก ความเสียวฟันนะคะเกิดจากการที่มีสิตรต่ค่ะทั้งของร้อนเย็นหวานฟันนะคะได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียบแบบจิจิๆถ้าไม่ได้ดูแลการเสริมฟันอาจรงแรงขึ้นค่ะเซนสซราแมลติแคร์ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟัน โดยเฉพาะค่ะช <dı DANIEL> <že 20 3> ่วยลดการเสียฟันได้ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะและเสริมตัวลายช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรงพิสูจน์แล้วนะคะดิฉันแนะนำเซนสดอร์มอลติแค่ค่ะซึ่งก็ต้นรวย อาชีพทำสวนะคะคุณผูนคมตั้งเป็นัวเองคุณพระจอนตอนนี้รถมเตอร์ไซค์ฟ้าี้เองเที่อวทั่วไทยไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ2-3ปีเหลังจากนั้นผงอายุมากขึ้นเที่ยวเร่จึงซื้อมอเตอร์ไซค์ฟ้าขนาด20โูเลือกราคา5,000บาจากนั้นสั่งซื้อแผงโซล่าเซลล์2แผงแผงละ1,000บาทซื้อแบตเตอรี่35ขั้น3,000บาทรวมแล้วเปเส็จ ผลตภัณฑ์สิน้าต่างรามนมีบ้างยังเดียวไม่เชื่อพูดทยเริ่มต้นเดิ่ทำากวัตถิบสินาทีจเรวจัดการสินค้บรีสุทธิ์ไม่ไ้ต้มตีการจัดการต่างๆที่จริงจัดการไม่เสียค่าน้ำจัดการใดรถคันนี้ถูกต้องการกฎหมายทุกอย่างจบปีเสียภาษิทุกปีสถาการเดินทางท่องเที่ยวต่ประเทศคุณพระรามบอกว่ามีนักท่องเที่ยวไทยเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติขอถ่ายรูปจะขอทงาชกาการประดิษฐ์กาาใช้เองอยู่เสมอ แบบนี้แล้วก็เที่ยวระหยัดให้ค่าทุนค่าอะไรเลยมีแต่คากินอย่างเยอะเต็มๆเลยทั้งหมดใช้ไหมตัวตับนช่ด้วยวิ่ไม่เร็วหรอกครับประมาณ20กิโลเมต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆลมพัดาจ้าเมเตม ทัากาตนนแล้วนงเงินกเป็นคนครับเราจะมาไปโคแที่หมู่บ้าคนสูงบนหนึ่วัยเป็นหนึ่งเนรียญก้อนาะสีม่ีการออกสินค้าใหม่ที่ดูเพินมือนหมป้นเสือไม้แต่แท้จริงแเป็นเพื่อต่เสือไม้ดขึ้นมา,มา,เ,นานนเพ่แก้ปัญหาวนรยการตาือแต่แต่ตังอึ้นเป็นสินค้าอุปโภคของบ้านคนสูงที่ดูสะอาดสวยงามซื้อเป็นของฝากได้เพื่อรารพกสิน ผู้จับ้านคนสูงเล่าถความเนมาขอต้นาดเสียไม้ก็เกิดจากการปีน้วยนระหว่างรตลาดราคาตกหรือวีละแค่สิบบาทขายก็ขาดทุนไม่ขายก็เน่าเสียประกางชาวสวนจึงรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยตาลองปิดลองถูกจนมาจบที่โรงองคาราโราหลังสายนาทิขนาด6คูน8สึง2เมตรตัดน้อง10ซเซีสคงที่6สี่วันเพแกก็หนึ่งสองลูกเสร็จแล้วก็เสริไมสดีค่ะลูกราคาหบาท เครื่องนี้ดับนทีาเชื่รับ้่สนใจสถามข้อมูลหรือสนใจส่ซื้อิงต่อไดางโัเลสนล์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะดูตรงนี้นะเย้พอกินมะม่วงอยู่